กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็เข้ามาในเกม Roblox อีกครั้งหนึงนั่นเองคุณก็อยู่กับผมครับคุณอาร์มวันนี้เราจะมาเล่น map forsaken นั่นเองครับผมผมจะเล่น ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นโนริสี่ตาสี่ skin นะครับผม
ซิ่งไปเลยอย่า เฮีย เฮีย ชนให้หมดเลยอย่า เรียบร้อยครับผมโดนจับทุ่มเลยโอ้ยโอ้โหดู บังอาจมากเลย โอเคครับคนดูตอนนี้ผมกำลังไล่เชลเลสกี้อยู่ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะรอดแล้วนะครับผมเอาปาระเบิดไป เรียบร้อยสักทีครับผมเรียบร้อยผมจำได้ว่าตรงนั้นมีคนอยู่เอาไปละมาแปล teleport จ้าเอ๋ตัวเองเอาเลย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็บล็อกพลาดไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นถือว่าตอนนี้เนี่ย เขาไม่มี skill ตอบโต้ผมกลับแล้วครับในตอนนี้แล้วปาระเบิดไปโอ้โหคนละทางครับ โอเคเหมือนว่าผมคงจะไล่ยากนิดหน่อยครับผมเพราะตอนเนี้ย stamina จะหมดครับแล้วก็คือผมต้องรักษา stamina เลยนะครับผมเฮ้ยโหอยู่รวมกลุ่มกันเยอะนี่ไงดูดมาหมดเลยนี่ไง โอเคคนดูตอนนี้ผมเปลี่ยนเป้าหมายนะครับผมอ้าวอ้าวยืนนิ่งแบบนี้เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย โอเคคนดูแล้วตอนนี้ก็ปาระเบิดไปแล้วครับผมผมกลับกลับมาล่าอีกครั้งนึงครับผมซึ่งรอบนี้เป็นเชลสกี้ครับผมไม่ใช่ เกสคนเมื่อกี้ครับไม่ใช่เกส skin โดราก้อนบอลครับ อียาโหเลย ไอ้ยาปาระเบิดเรียบร้อยโดนครับผม ต่อมาผมก็จะทำการตีเขาไปเลยอ้าวเรียบร้อยในเวชต้องฟันพลาดผมรู้อยู่แล้วครับผมว่าเขาต้องฟันนี่ไง ไม่น่ารอดแล้วครับผม เอาระเบิดไปโอ้โหอือหือไปโดนเกสก็ยังดีผมไม่โดนเรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมคนดูผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาเกสโอ้โหบล็อกได้ครับ โอ้โหดีที่ไม่โดนต่อย หืม จังหวะนี้คือผมอยู่ประชิดโอ้โหเรียบร้อยครับเขาอยู่ผมอยู่ประชิดตัวเขามากเลยครับผมแต่เขาบล็อกพลาดนะครับผมคุณผู้ชมนี่ไงเรียบร้อยครับไม่น่ารอดแล้วครับ โอ้ จังหวะนี้เนี่ยผมก็กะว่าจะรอให้เขาบล็อกผ้าก่อนครับ อ้าวนั่นไงจังหวะนี้มาแล้วครับเรียบร้อยครับผมคุณผู้ชม นี่แหละที่ผมต้องการเลยครับ โอเคต่อไปวาร์ปมา โอ้โห มีคนหนึ่งอยู่ด้านบนแต่ไม่เป็นไรครับเราเอาแก๊สคนนี้ก่อนโอ้โห ติดเลยครับ โอเคได้เวลาแล้วล่ะครับคนดู โอ้โห stamina หมดแต่ไม่เป็นไรครับ ผมมีระเบิดแล้วก็เรียบร้อยครับ combo ระเบิดตีปกติครับ อ้าว ไม่น่ารอดแล้วครับผม แล้วก็ตีไม่ถึงครับ ไม่เป็นไร เอาบล็อกพลาดเรียบร้อยครับผม ไม่รอดแล้วครับ ตอนนี้เหลือแค่เชเลสกี้คนเดียวแล้วครับ ซึ่งผมคิดว่าก็ไม่น่าจะรอดแล้วล่ะครับผม เมียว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 ฟันพลาดอะไรตอนนี้วะ เดินออกมาสักขนาดนี้ไม่น่ารอดแล้วครับ อยู่ในที่โล่งยิ่งได้เปรียบด้วยล่ะครับผมนี่ไงเรียบร้อยครับ อือหือ มามาเรียบร้อยครับ โอเค แล้วก็ ปาระเบิดไปโดนเต็มๆครับ โอเค ตีทีเดียวน่าจะตายแล้วหรือมั้งครับ โอ้โหตีตีโดนยากกว่ากันนะเนี่ย อืม อีกทีเดียว เรียบร้อยครับ โอ้ชนะ ชนะแล้วครับ อือหือ บายบาย โคตรเท่เลยครับ โอเค มาอีกตาหนึ่งนะครับผม นี่ตาที่สองแล้วครับ แล้วก็เราเป็นโนนที่เหมือนเดิมนะครับผม เพิ่มเติมคือเป็น skin เรียกว่ายังไงดีอ่ะ มันเป็นอิโมจิขาวดำครับ โอเค เริ่มมาแล้วก็หาคนเลยครับ เรียบร้อย จังหวะนี้ปาไปโดนสามคนจะๆเลยครับ โอเค มีเจสและเชเลสกี้ แต่ผมจะเชเลสกี้ก่อนครับ ร้อยเขาสตาร์ทก่อน อืม เรียบร้อย อ่า เรียบร้อยปันพลาด เรียบร้อยครับ แบบนี้คุณก็เสร็จผม อ้าว กินอะไรตอนนี้ครับ เรียบร้อย คุณจะมากินอะไรตอนนี้ครับ นี่ไง อร่อยไหม ถามหน่อย อร่อยไหมครับ โอเค ตอนนี้เขามาถึงทางตันแล้ว ไม่น่ารอดแล้วครับ ไม่น่ารอดแล้ว yes เจ๊เอ๋ตัวเอง โห อยู่กันสามคนพร้อมกันเลยครับ มาทูไทม์ได้เวลาแล้ว โอ้โห โดนระเบิด มาแรงทูไทม์ โอ้โห จิ้มหลังแบบนี้อย่างสวยเลย โอเคคุณดูตอนนี้ผมก็เจอทูทามคนนั้นเลยครับโอ้โหพุ่งไม่โดนไม่เป็นไรครับผมว่าจะล่าทูทามคนนี้แหละครับผมระเบิดไม่โดน ล่าไล่ต่อเลยครับ มาอืมมานี่เลยทูทามมานี่มานี่จะไปไหน แต่วันนี้ก็มีเกสมาขัดนะครับผมดูแล้วก็เชลกี้แต่เขาฟันไม่โดนครับผมเพราะฉะนั้นผมก็จะไล่เชลกี้คนนี้แทนครับนี่ไงโอ้โหระเบิดดีโอ้โห น่ารักจริงครับ เรียบร้อยตอนนี้จังหวะนี้เนี่ย เขาไม่น่ารอดแล้วครับผม จังหวะนี้ปาระเบิดแบบไม่โดนครับ อ้าวหลบงั้นไม่น่ารอดแล้วเรียบร้อยครับ เยียบ หน้าแตกขนาดนี้ไม่โดนอีกเหรอครับ เอาละสุดๆเจ็บได้เวลาตายของนายแล้วนี่ไงเรียบร้อยครับ ปาระเบิดไปแล้วตอนนี้ก็ ระดับตีหมดเลยเขาจูบ เขาโอ้โหเมื่อกี้ผมหมุนสามหกสิบองศาไปทีนึงเรียบร้อยครับ หมดไปละ แล้วก็ปาระเบิดจูบนะเนี่ยอืมจูบเหรอครับ เรียบร้อยแยกร่างไม่ทันตายจริงครับอันนี้ที่เห็นอยู่คือร่างปลอมครับ teleport ไปเลย เปิดใส่ทูไทม์ด้วยการพุ่งเรียบร้อยครับ แหม่จิ้มหลังสวยอีกแล้วครับ ผมเห็นเกสครับคุณดูพุ่งไปเลยครับโอ้โหติดอีกครับ
ให้ลูกอมฟรีไม่คิดตังค์นี่ไงมานี่เลย ระเบิดน่ารำคาญมากเลยครับ เอาแล้วไงโอ้โห มาแล้ว ไม่เป็นไร teleport ไปดักเขาก็ได้ครับนี่ มา มาแล้วนี่ไงไม่โดน ให้ลูกอมฟรีนี่ไง มานี่ก่อนเดี๋ยวจะแจกให้อีกลูกนึงแต่ตอนนี้เอาไม้ไปกินก่อน เอาเรียบร้อยบอกพลาดนี่ไงครับ นี่ไงเรียบร้อยครับเก็บไปแล้วอีกหนึ่งเหลืออีกสองครับ
โอ้ อยู่ตรงนั้นเองนี่เองครับ โอเค งั้น เดี๋ยวผมว่าผมจะพุ่งไปเลยแล้วกันครับผม เพราะว่าดูทรงแล้วเขาติด hallucination พุ่งไปแล้วครับ นี่ไง โอ้โห โดนนะ แต่โดนระเบิดดิ โอ้โห ไม่คุ้มครับ แบบนี้ แต่ไม่เป็นไร เรายังไล่เขาได้ต่ออีก อ่านั่นไง โห รอบนี้ hallucination สามแล้ว อืม มานี่ มา มานี่ เอาระเบิดไป โอ้โห ผมปากะล่วงหน้าเยอะเกินครับ ไม่เป็นไร ไม่น่าจะรอดแล้วครับ ใกล้ซะขนาดนี้คิดว่าจะรอดเหรอ มาเน่อะรู้เลยสเต็ปจิ้มหลังนี่ไงงั้นขอจิ้มบ้าง พุ่งไปเลย อียานี่ไงโหเดี๋ยวทะลุกำแพงแบบนี้ได้ด้วยอ๋อมานี่มาสเต็ปจิ้มหลังอีกแล้วรู้เลย อันแน่จิ้มไม่โดนด้วยไม่น่ารอดแล้วนี่ไง ลูกอมอื้อหือไม่ถึงไม่เป็นไรเรียบร้อยครับ ชนะแบบง่ายๆเลยครับ ก็ไม่ถือว่าง่ายนะ ไป นี่ก็เป็นอีกตาหนึ่งครับที่ผมเล่นโนริแต่รอบนี้เป็น skin ศูนย์สามห้าครับจริงๆมันเอามาจาก เอส ซี พี ศูนย์สามห้าครับ ที่มันเป็นหน้ากาก ที่ว่าใครใส่แล้วเนี่ยคือ มันจะมีเหมือนเมือกสีดำๆบางอย่างอะออกมาเป็นน่าจะเป็นกรดครับ ที่และก็หน้ากากเนี่ยคนที่สวมใส่อะจะถอดไม่ออกครับความพิเศษของ skin นี้คือมันจะสุ่มว่าจะเป็นนักโทษหรือว่านักวิทยาศาสตร์ หรือว่าทหารครับ ตัว skin ที่เป็นคนนะไม่ใช่หน้ากาก ผมพูดพลาด อุตส่าห์แจกคาถาภาพหลอนให้นี่ไงปาลูกอมไปโดน ระเบิดอ้าวบล็อก ก็อยากตีนะแต่ว่า <laughs> นี่ไง พอติดเฮลเลตอยู่ครับ ไปแจกลูกอมโอ้โหโดนสองคนรวบเลยครับความโกงอย่างหนึ่งของ skill นี้คือยิ่งอยู่เยอะยิ่งโดนง่ายนี่ไงครับเรียบร้อยแล้วก็นี่ไง เรียบร้อยครับ เอา เอา จมดินไปแล้ว ไม่เป็นไรเราตามมาได้ ปาระเบิดไปเลย อืมเอาบล็อกอะไรตอนนี้คุณ ตาต่อไปและรายต่อไป คือแกเอลเลียส นี่ไงเล่น เสียงพูดก่อนเลยครับ
เอาลูกอมไปกิน นี่ไง เรียบร้อยครับ แล้วก็ตี นี่ไง ตอนนี้เนี่ยคือถ้าผมตีเขาอีกทีเดียวคือตายแล้วครับ แต่แถวนี้น่าจะมีแท็บเรียบร้อยครับ ผมขอแชร์อย่างหนึ่งครับ เวลาผมใช้ skill teleport เนี่ย ผมจะเดาว่า Survivor จะซ่อมเครื่องไหนครับ อ๋อ นี่ไง เจอละ แล้วก็ปาไปเลยครับ เรียบร้อย แจกลูกอมให้สองคนพร้อมกันครับ เอ้ย เขาตั้งระเบิดแล้ว แต่ไม่เป็นไร เราจับคนนี้ทุ่มพื้นก่อนครับ มา โอ้ย โอ้โห ระเบิดน่ารำคาญมากเลยครับ โห คือเวลาเจอ คือแบบเวลาผมเจอทู เวลาเจอแท็บอะ คือมันจะมีปัญหาเลยครับผม คือตรงที่ว่า ปกติคือผมเล่น วัน เอ็กซ์ ครับ อืม แต่ว่าคือพอผมมาเล่นโนริเนี่ย แท็บเรียกว่าเป็นปัญหาเลยครับ โห stamina หมด ไม่เป็นไรครับ ปาระเบิดไป อืม ระเบิดเนี่ยผมแชร์อย่างนึงด้วยคือ ถ้าจะปาเนี่ยคือต้องมั่นใจว่าจะโดนครับ แต่ถ้าคุณไม่แม่นแล้วก็ไม่มั่นใจว่าจะโดนก็แนะนำให้ปาชิดกำแพงครับ ถ้าคิดว่าโดนครับ นี่ไงเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ตอนนี้เหลือคนเดียวละ ถ้าเหลือคนสุดท้ายเนี่ย เราสามารถ teleport ได้เลยครับ แต่ผมจะใช้ skill พุ่งจะโดนขัด เมื่อกี้พลาดครับ ระเบิด อืม ไม่ได้หรอก ไม่ได้กินผมหรอกครับ นี่ไงเรียบร้อย โอเค ไม่น่าจะรอดแล้วครับ อ่า โอเค ผมก็ไม่ได้ตี คือพี่ผมไม่ตีอ่ะ เพราะว่าเผื่อว่ามันจะจุ๊บครับ โอ้ผมก็มัวไม่ตีอยู่ตั้งนาน โอเค ตอนนี้ผมต้องเริ่มตีแล้วครับผม เพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาอีกสามสิบห้าวิแล้วครับ และตอนนี้คือเวลา โอเคเรียบร้อยครับ อืม โคตรชอบฉากตอนชนะเลยครับ โคตรเท่ แล้วก็ตาที่สี่ตาสุดท้ายของโนริครับผม ซึ่ง skin ที่สี่ก็คือที่ผมหมายถึงคือ skin ตัวเซลครับผม ซึ่งบอกเลยว่าแดงหมดเลยครับ อืม ตูม แจกลูกอม แต่ไม่โดนใครนะครับ พุ่งไป ไม่โดนอีกครับ อ่ะ ผมไปไล่คนอื่น ไม่ใช่เชลเลสกายครับ มาล่าบิลเดอร์แมนก่อนครับ ไม่ให้ซาโอ้โห โดน stun โอ้โห โดน stun อีก มาเป็น combo เลยครับ stun สอง โอ้โห นี่ไงเจอแล้ว ทำลายเลย ผมว่าผมจะฆ่าบิลเดอร์แมนก่อนครับ เพราะว่ามันเป็นสาย support แล้วมันฮิวเลือดให้ได้ตลอดครับเอาจริงๆผมใช้ skill พุ่งพลาดนะครับผม จริงๆเนี่ย skill พุ่งอ่ะ ผมควรใช้ในตอนที่ว่าอยู่ในที่โล่งๆ หรือว่ามั่นใจว่าจะใช้โดน
โอเคครับ ตอนนี้เชลเลสกายเขาใช้ skill ไปแล้วครับผม นั่นหมายความว่า skill เขาก็จะ cooldown เร็วครับ และตอนนี้คือผมก็แจกลมแต่ไม่โดนครับ เร็วเรียบร้อยครับ headshot ครับ พุ่งไปเลย โอ้โห เสียดายช็อตเมื่อกี้มากเลยครับ จริงๆคือผมอยากจะพุ่งใส่แต่ละคนแบบพุ่งไปแล้วก็พุ่งอีกครับ แต่ผมว่าผมจะจัดการ เอ๊ะ เอาเชลเลสกายคนนี้ดีกว่าครับ คืออยู่ใกล้สุดแล้วครับ ร้อยฮะคุณ นี่ไงตีพลาดครับ ตอนนี้เขาเสีย skill ฟรีแล้วครับ แล้วก็โดนตีไปหนึ่งทีครับ นี่ไง อีกทีเดียวตายแล้วครับ อือหือ ไม่โดนครับ ผมก็จูบครับ นี่ไง โอ้โห มาอยู่ใกล้ โดนระเบิดเต็มหน้าเลย ไม่สิ แจกลูกอมครับ มานี่ครับ มานี่ มานี่ ไม่โดนครับ stun น่ารำคาญมากเลยครับ อ้อ และอย่างหนึ่งนะ โนเลียพยายามอย่าโดน stun มากที่สุดครับ เพราะมันแพ้สาย Sentinel แบบหนักมากเลยครับ โดยเฉพาะกับเกสครับ และช็อตเมื่อกี้ผมแจกลูกอมให้ไปครับผมในตอนที่เขาอยู่บนที่สูง คือตอนนี้ผมก็มาไล่เขาครับผม แต่ตอนนี้คือเรียกว่าเขาเนี่ยใช้ skill กินไก่ไปแล้วครับ นี่ไงผมพุ่งใส่คนนี้ก่อนครับ แล้วก็พุ่งใส่อีกคนนึงต่อครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะพุ่งใส่เขาต่อ แต่เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้เห็นเต็มๆนะครับผมว่าโดนแต่ไม่นับว่าโดนครับ แต่ไม่เป็นไรเราก็ไล่เขาต่อได้ครับ ตรงช็อตนี้ก็ถือว่าผมพลาดอีกครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ คือตอนเนี้ย cooldown skill เราก็มาแล้วครับ ซึ่งผมก็ปาระเบิดไปแจกลูกไม้แล้วก็เรียบร้อยครับ ตีข้ามกำแพงครับ และต่อไปผมก็จะไปอ่าเชลเลสกายคนนี้คือเขามาฟันพลาดครับผม ซึ่งผมก็จะไล่เขาแทนครับ โหช็อตเมื่อกี้โหช็อตนี้เกสมาอย่างสวยเลยครับผม คือเขาบล็อกแล้วก็ต่อยช่วยเพื่อนทันทีเลยครับ เพราะฉะนั้นซะผมจะฆ่าเกสแทนแล้วกันครับ เพราะว่าตอนนี้เขาไม่มี skill บล็อกแล้วอะถ้าเราใช้ skill พุ่งอะก็ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนบล็อกครับ เรียบร้อยครับ เขาบล็อกพลาดครับ จริงๆผมตั้งใจหลอกให้เขาบล็อกก่อนครับ แล้วค่อยตี โอเค แล้วก็อีกคนหนึ่งครับปาดักไปก่อนเลยครับ แต่ว่าผมกะล่วงหน้าไปหน่อยครับ มา ผมขอ คือผมไม่รู้ว่าจะไล่เชลเลสกายคนไหนดีครับ เอาเป็นว่าผมจะไล่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องรอก่อน อืม ดักพุ่งชนเลยครับ นี่ไงครับ ผมเอาคนนี้แทนแล้วกันครับ ช็อตเมื่อกี้ถือว่าเป็นการแลก damage นะครับผม คือผมโดน stun ได้รับ damage ส่วนเขาก็โดนผมตีไปทีนึงได้รับ damage เหมือนกันครับ โอเคไป นี่ไง แจกลูกไปทีนึงครับ แล้วก็ จะตายแล้วครับ นี่ไงเรียบร้อยครับ นี่ก็เข้าสู่ช่วง last man standing แล้วครับ หรือก็คือเหลือคนเดียวครับ แล้วผมพุ่งไปเลยครับ แต่ช็อตนี้คือผมพลาดครับ คือโนริมีข้อดีอย่างนึงครับ นี่ไงตีเรียบร้อยครับ คือโนริตีช้าสุดแล้วครับ แต่ตีไกลเป็นอันดับสองครับ อันดับหนึ่งผมยังยกให้เจสันครับ ปัจจุบันนี้ hitbox ยังคงยาวเป็นกิโลเลยครับ ไม่สิ ทั่ว map เลยครับ แต่เป็นว่าตอนนี้ผมจะจัดการเขาได้แล้วครับผม โอ้โห แต่ว่าเหลืออีกตั้งสี่สิบหกวิ แล้วเลือดเขาไม่ใกล้เคียงกับว่า โอเค ตอนนี้เขาโดนแล้วครับ อือหือ ต้องหยุดใช้ พุ่งก่อนครับ โอเค มา มานี่มา แจกลูกมันไปครับ เรียบร้อยครับ เขาโดนแล้วครับ โอเค ช็อตนี้ถ้าผมตีเขาอีกทีเดียวคือตายเลยครับ อุ้ย รอบนี้เขามา step ดีครับ คือเขามีทั้งจู๊บแล้วก็ stun ครับ แต่ผมว่ายังไงก็น่าจะชนะครับ คือตอนเนี้ยเลือดเขา low มากเลยครับ อืมแจกลูกไม่โดน แต่ไม่เป็นไรครับ เรายังมีสิ่งที่เรียกว่า เอ็ม วัน อยู่นะครับผม โอ้โห ไม่โดนครับ แต่ไม่เป็นไร ช็อตนี้เรียบร้อยนะครับผม ชนะอีกครั้งนึงครับ ก็จบไปแล้วครับกับคลิปเล่นโนริสี่สกิน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ